ถ้ามีคนเดินมาถามว่า หลุดพ้นหรือยัง เราจะตอบอย่างไรดี บางคนอาจหัวเราะเบาๆแล้วบอกว่า โอ๊ยยังห่างไกล บางคนอาจนิ่งไป เพราะไม่แน่ใจว่า หลุดพ้นมันหน้าตาเป็นอย่างไร บางคนอาจเข้าใจว่า แค่ไม่ทำชั่วก็พอแล้ว แต่คำถามนี้ลึกกว่าการมีศีลธรรมทั่วไป มันเหมือนการถามว่า เธอยังถูกล่ามโซ่ไว้อยู่ หรือเดินหลุดออกจากกรงนั้นได้แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ ต้องตัดสังโยชน์ให้หมด เหมือนปลดโซ่สิบเส้นที่ล่ามใจเอาไว้ ไม่ใช่เพียงแค่รู้ว่ามีโซ่ แต่ต้องรู้ว่าโซ่นั้นคืออะไร มัดเราไว้ยังไง และจะปลดมันได้อย่างไร ลองนึกภาพคนหนึ่งที่เดินอยู่ในห้องมืด มีเชือกสิบเส้นพันรอบตัว เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าโดนผูกไว้ เดินยังไงก็สะดุด ล้มอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเขาเริ่มสำรวจตัวเอง ค่อยๆคลำหาว่ามีอะไรพันไว้ แล้วค่อยแกะออกทีละเส้น ความเบาและความเป็นอิสระก็จะเริ่มกลับมา เชือกหรือโซ่เส้นแรกที่พันไว้เรียกว่า ความเห็นผิด มันเหมือนการสวมแว่นที่เลนส์บิดเบี้ยว เห็นดีเป็นชั่ว เห็นชั่วเป็นดี เห็นว่าตัวกูของกูนั้นถาวร ทั้งที่ทุกอย่างแปรเปลี่ยน ถ้าถอดเส้นนี้ได้ เราจะเริ่มมองชีวิตด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความหลง เส้นต่อมาคือ ความลังเลสงสัย เปรียบเหมือนคนยืนอยู่กลางทางแยก ไม่รู้จะไปทางไหนดี ยืนอยู่นานแค่ไหนก็ไม่ได้เดิน ถ้ายังสงสัยว่าทางสายนี้จะพาไปพ้นทุกข์จริงไหม ก็เหมือนยืนอยู่กับที่ แต่ถ้าศึกษาและปฏิบัติจนเห็นผลในใจเอง ความลังเลจะค่อยๆจางไป อีกเส้นหนึ่งที่ผูกแน่นคือ ความหลงพิธีกรรม ไม่ใช่ว่าการกราบ การไหว้ไม่ดี แต่ถ้าคิดว่าการกระทำภายนอกเพียงอย่างเดียว จะพาให้พ้นทุกข์ได้ ก็เหมือนคนกวนน้ำให้ใส โดยไม่รู้ว่ามือเรานั่นแหละที่ทำให้น้ำขุ่น ยังมีอีกเจ็ดเส้น ที่มัดใจลึกลงไปกว่านั้น อย่างราคะ ที่เหมือนน้ำผึ้งเคลือบยาพิษ โทสะ ที่เหมือนไฟลุกกลางใจ ความถือตัว ที่เหมือนก้อนหินผูกคอ ความกระสับกระส่าย ที่ทำให้จิตไม่เคยนิ่ง ความประมาท ที่คิดว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ และสิ่งสุดท้ายคือ อวิชชา การไม่รู้ตามจริงในสิ่งที่ควรรู้ ทุกเส้นมีน้ำหนักของมัน บางเส้นอาจดูเบา แต่มัดรวมกันเมื่อไหร่ ก็ไม่มีทางเดินไปไหนได้ เหมือนคนที่มีขาสองข้างครบดี แต่เอาโซ่เหล็กล็อกข้อเท้าไว้ แค่จะก้าว ยังเป็นไปไม่ได้ แล้วจะพูดถึงการหลุดพ้นได้อย่างไร เราจึงต้องคอยเช็คใจตัวเอง มีอะไรที่ยังพันอยู่บ้าง มีอะไรที่ตัดได้แล้ว บางอย่างอาจยังเหนียวแน่น ก็ไม่ต้องฝืนตัดด้วยมีด แต่ใช้ปัญญาค่อยๆคคลายปม เหมือนการแก้เชือกที่นั่น ต้องใจเย็นและรู้วิธี ไม่ต้องรอให้บรรลุธรรมในวันเดียว แต่เริ่มจากสังเกตว่าทุกวันที่ผ่านไป เราเบาใจลงหรือไม่ เราหลุดพ้นจากความยึดถือเล็กๆได้บางไหม เราโกรธช้าลง อภัยง่ายขึ้น หรือยังโกรธทันทีเหมือนเดิม เรารู้ทันความอยากของตัวเอง หรือยังตกเป็นทาสมันเหมือนเมื่อก่อน สิ่งเหล่านี้เป็นคำตอบของคำถามที่ว่า หลุดพ้นหรือยัง ทุกคนมีโอกาสเดินบนทางสายหลุดพ้น แต่มันไม่ใช่เส้นทางที่ร่างกายต้องเดิน มันเป็นทางในใจ ที่ต้องเดินด้วยสติ และปัญญา ใครที่กล้าหยุดมองตัวเอง คือคนที่เริ่มเดินแล้ว และเมื่อเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่ประมาท วันหนึ่ง โซ่เส้นสุดท้ายจะหลุดไป โดยไม่ต้องบอกใครว่า ฉันหลุดพ้นแล้ว เพราะความหลุดพ้น จะเปล่งออกมาจากใจที่สงบ จากแววตาที่อ่อนโยน จากชีวิตที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไป ขอให้ใจเราค่อยๆเบาขึ้นในทุกวัน แม้จะยังไม่ถึงฝั่ง แต่ขอให้รู้ว่า กำลังมุ่งไปในทางที่ถูกแล้ว การเดินบนเส้นทางนี้ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ เพราะเป้าหมายไม่ใช่การไปถึงก่อนใคร แต่คือการไปถึงด้วยความเข้าใจจริง เหมือนคนปีนเขา ไม่ใช่ทุกคนจะต้องไปถึงยอดพร้อมกัน แต่ทุกก้าวที่ก้าวด้วยสติ นั่นคือความคุ้มค่าของการเดินทางแล้ว บางคนอาจถามว่า ถ้ายังไม่ได้ตัดสังโยชน์ทั้งหมด แล้วชีวิตจะมีประโยชน์อะไร คำตอบนั้น อยู่ในใจคนที่เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เพราะแม้เรายังมีโซ่หลายเส้นอยู่ แต่ถ้ารู้ว่าโซ่นั้นมีอยู่ตรงไหน และเริ่มตัดได้ทีละเส้น นั่นคือความงดงามของชีวิต ที่พ้นจากความหลงอย่างแท้จริง คนที่เคยยึดมั่นถือมั่นในความคิดตัวเอง เคยโกรธแรง พูดรุนแรง ทำร้ายคนใกล้ตัว แต่วันนี้ เขาหยุดได้นิดหนึ่งพูดช้าลง คิดก่อนทำ แม้ยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่นั่นคือการลดพันธนาการลงไปแล้ว เหมือนถอดรองเท้าหนัก ที่เคยเดินทุกวัน แล้วเปลี่ยนเป็นรองเท้าเบาสบาย ทางยังไกล แต่ทุกย่างก้าวไม่เจ็บเท่าเดิมอีกต่อไป สังโยชน์จึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นเหมือนแผนที่ ที่บอกเราว่า ยังมีสิ่งใดในใจที่เราต้องเฝ้าดู ยังมีอะไรที่ยังทำให้เราเวียนว่ายอยู่ ยิ่งรู้เร็ว ก็ยิ่งปลดเร็ว ยิ่งเผชิญหน้า ยิ่งได้เรียนรู้ แต่ถ้ามองไม่เห็นโซ่ หรือหลอกตัวเองว่าไม่มี เราก็ยังอยู่ในกรงเดิม แม้จะมีประตูเปิดอยู่ต่อหน้า ลองใช้ชีวิตประจำวันเป็นสนามฝึกตัดสังโยชน์ ตอนที่เราหงุดหงิดใจ ถามตัวเองว่า อะไรทำให้เราโกรธ ตอนที่เรารู้สึกยึดถือมาก ลองมองให้ลึก ว่ามันคุ้มค่ากับความทุกข์ไหม แม้แต่ตอนที่เราดีใจมากๆกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้รู้เท่าทันว่า ความยึดติดก็แอบแฝงอยู่ในความสุขนั้นเหมือนกัน คนที่รู้จักดูใจตัวเอง เหมือนช่างไม้ที่รู้จักดูรอยแตกร้าวในไม้ เพราะถ้าไม่ดู วันหนึ่งมันอาจหักโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราดูมันบ่อยๆ เราซ่อมได้ ใจเราก็เหมือนไม้ท่อนนั้น มีรอยร้าว มีสิ่งที่ต้องขัด ต้องลบ แต่สุดท้าย จะกลายเป็นงานแกะสลักที่งดงาม ในแบบของตัวเอง การหลุดพ้นไม่ใช่การหายตัวไปจากโลก ไม่ใช่การถือศีลเคร่งแล้วอยู่ห่างไกลผู้คน แต่คือการอยู่ในโลก โดยไม่ให้โลกมาผูกใจเราไว้ อยู่ท่ามกลางเสียง แต่ไม่ไหลไปกับเสียงนั้น อยู่กับผู้คน แต่ไม่หลงไปกับความคาดหวังของเขา อยู่กับตัวเอง อย่างไม่เบื่อ ไม่หนี และไม่ตำหนิตัวเอง เมื่อใดที่ใจเราเริ่มเบา เมื่อใดที่คำพูดของเรานุ่มลง เมื่อใดที่เราฟังมากกว่าตัดสิน เมื่อใดที่เรารู้ว่าไม่ต้องชนะทุกครั้ง เมื่อใดที่เราหยุดวิ่งตามคำว่าถูกและผิดอย่างดุเดือด เมื่อนั้น โซ่ในใจบางเส้นอาจขาดไปโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครบอกได้ว่าใครหลุดพ้นแล้ว นอกจากใจของคนนั้นเอง ที่รู้สภาวะของตัวเอง ไม่มีรางวัล ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครมาให้เกียรติ แต่จะมีความสงบ ความเย็น ความอิ่มใจที่ไม่ต้องอธิบาย ในโลกที่หมุนเร็ว ใจที่หลุดพ้น คือใจที่ยังคงอยู่กับปัจจุบัน ในโลกที่วุ่นวาย ใจที่หลุดพ้น คือใจที่ไม่วุ่นตาม วันนี้อาจยังไม่ใช่วันนั้น แต่หากเรารู้ว่าเรายังมีโซ่ และกำลังคลายมันอยู่ แค่นั้น ก็คือการเดินบนทางหลุดพ้นแล้วเช่นกัน ขอให้ทุกการตื่น ทุกการหายใจ เป็นโอกาสใหม่ ที่ใจเราจะเบากว่าเมื่อวาน และวันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะรู้ว่า เราหลุดพ้นมานานแล้ว แม้ไม่เคยเอ่ยคำว่า บรรลุแม้สักครั้งเดียวเลยก็ตาม และเมื่อใจเริ่มเบาขึ้นจริงๆ เราจะรู้สึกได้โดยไม่ต้องมีใครบอก เพราะบางสิ่งที่เคยหนัก มันไม่หนักอีกต่อไป บางคำที่เคยสะเทือน มันก็กลายเป็นเพียงเสียงผ่านลม บางเรื่องที่เคยทำให้เราหลับไม่ลง กลายเป็นเพียงภาพเก่าที่ไม่ต้องย้อนดูซ้ำ จิตที่เริ่มปล่อย ไม่ใช่จิตที่ไม่รับรู้ แต่คือจิตที่รู้ แล้ววางอย่างรู้ เหมือนคนถือของหนัก รู้ว่าแบกอยู่ ก็เริ่มหาที่วาง ไม่ใช่เพราะเกลียดของนั้น แต่เพราะรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกมันไปทั้งชีวิต บางวัน แค่ได้เงียบลง แค่ไม่ต้องโต้ตอบ แค่ไม่ต้องแสดงความคิดอะไรออกไป แค่นั้น ก็รู้สึกเหมือนวางอะไรไว้ได้อีกอย่างหนึ่งแล้ว การปล่อยวางบางครั้งไม่ได้เกิดจากธรรมะยิ่งใหญ่ แต่มาจากความเข้าใจเรียบง่าย ว่าอะไรควรถือไว้ อะไรควรวางลง ในที่สุด ความเข้าใจเรื่องสังโยชน์จะไม่ใช่เพียงแค่รายการสิ่งที่ต้องตัด แต่มันคือแผนที่ของการฝึกใจให้เบา ให้ใส ให้มีชีวิตอยู่ด้วยความหมายที่แท้ ไม่ต้องรอถึงวันที่เราจะเป็นพระอรหันต์ แต่ในทุกวันที่เรารู้เท่าทันตัวเองมากขึ้น ในทุกวินาทีที่เราหยุดตัวเอง จากการตอบสนองด้วยความหลง นั่นแหละ คือจุดเล็กๆที่เราหลุดพ้นแล้ว การหลุดพ้นไม่ใช่เส้นชัย แต่มันคือวิธีเดินทางแบบใหม่ ที่ไม่มีความเร่งรีบ ไม่มีเป้าหมายที่ยึดติด ไม่มีการเปรียบเทียบ ไม่มีใครช้าหรือเร็วกว่าใคร มีแค่การเดิน ด้วยความรู้ตัวด้วยใจที่ตื่นขึ้น หากเราจะมีสักวันที่ยืนอยู่เงียบๆ ในตอนเช้าเงียบสงบ รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าออกอย่างเรียบง่าย รู้ว่าใจวันนี้เบากว่าใจเมื่อปีก่อน เข้าใจทุกข์มากขึ้น ไม่ใช่เพราะไม่มีทุกข์ แต่เพราะไม่กลัวมันอีกแล้ว แค่นั้น ก็เพียงพอจะยิ้มอย่างรู้สึกได้ว่า บางโซ่ในใจของเรา ได้ขาดลงแล้วจริงๆ และถ้าใครถามอีกครั้งว่า หลุดพ้นหรือยัง บางที เราอาจไม่ต้องตอบอะไรเลย แต่รอยยิ้มที่สงบ จะเป็นคำตอบแทนทุกถ้อยคำที่อยากพูดออกไปทั้งหมด ในที่สุดเราจะพบว่า การหลุดพ้น ไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง แต่เป็นจุดเริ่มต้น ของการมีชีวิตอยู่โดยไม่เป็นทาสของสิ่งใดอีก ไม่ใช่การออกจากโลก แต่คือการกลับมาอยู่กับโลก อย่างอ่อนโยน และเป็นอิสระ จิตที่หลุดพ้น ไม่ได้ไร้ความรู้สึก แต่มีความรู้สึก โดยไม่ถูกดูดกลืนไปกับมัน ร้องไห้ได้หัวเราะได้ เสียใจได้ ยิ้มได้ แต่ไม่ติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเหมือนเมื่อก่อน เหมือนคนที่เคยจมน้ำ ก็ยังอยู่ในน้ำได้ แต่ลอยตัวอยู่ ไม่จม ไม่ดิ้น ไม่กลัวอีกแล้ว ใครจะรักเรา เราก็รับรู้ ใครจะเกลียดเรา เราก็เข้าใจ ใครจะยกย่อง หรือเหยียดหยาม ก็เป็นเพียงเสียงหนึ่งของโลก แต่ไม่ใช่เสียงเดียวที่เราจะฟัง ในสังคมที่เร่งเร้า ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งล่อใจ ความเห็นต่าง ความหวาดกลัว คนที่รู้จักตนเอง รู้จักใจตนเอง คือคนที่เดินสวนกระแสอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะหยิ่ง หรือไม่สนใจ แต่เพราะรู้ว่า การตามกระแสนั้น คือการยอมให้สังโยชน์ทั้งสิบเส้น ดึงเราเข้าไปพันใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครที่เห็นโซ่พันอยู่ในใจ ไม่ได้แปลว่าเขาอ่อนแอ แต่กลับเป็นคนที่เริ่มเข้มแข็ง เพราะคนที่ไม่รู้ตัวว่าติด ยังไม่มีโอกาสแม้แต่จะหาทางปลด ทุกครั้งที่เราสังเกตใจตัวเอง เหมือนเราหยิบกระจกมาส่องดูโซ่ ทุกครั้งที่เราฝึกปล่อย แม้เพียงเสี้ยวเดียว เรากำลังตัดโซ่บางเส้นทีละน้อย ไม่มีการตัดที่เสียเปล่า เพราะทุกความพยายามบนทางธรรม ล้วนไม่สูญเปล่าเลยสักครั้งเดียว คนที่อยากหลุดพ้น ไม่ต้องพยายามเป็นคนดีแบบใคร ไม่ต้องไปจำบทสวด หรือท่องข้อธรรมให้ครบ แต่ต้องหันมาดูใจตัวเอง ด้วยความจริงใจ เพราะความพ้นทุกข์ ไม่ได้อยู่ในเสียงภายนอก แต่อยู่ในความรู้เท่าทันของใจ ใจที่เห็นโซ่ คือใจที่เริ่มอิสระ ใจที่ไม่กลัวจะอยู่กับความจริง คือใจที่พร้อมจะเบิกบานแม้ในความเงียบ ทุกคนมีโอกาสหลุดพ้น ไม่จำกัดว่าเป็นใคร อยู่ที่ไหนหรือเคยทำอะไรมา ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นยังมีโอกาสปลดโซ่เส้นใดเส้นหนึ่ง ในแต่ละวัน ขอเพียงเราอย่าประมาท อย่าหลงคิดว่า ชีวิตนี้ยาวพอที่จะเลื่อนการหลุดพ้นไปวันพรุ่งนี้ บางที การที่คุณกำลังนั่งฟังธรรมอยู่ตอนนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแกะโซ่เส้นสำคัญ ที่พันใจคุณไว้มานานก็ได้ และหากคุณหยุดอยู่กับตัวเองเพียงครู่เดียว เงียบลง ลมหายใจสม่ำเสมอ ใจไม่วิ่งไปหาอดีตหรืออนาคต คุณอาจจะพบว่า ไม่มีโซ่ไหนพันเราแน่นเท่ากับ ความไม่รู้ตัวอีกแล้ว และเมื่อตื่นรู้อย่างแท้จริง สิ่งที่เคยดูเหมือนโซ่หนาหนัก ก็กลายเป็นเพียงเศษด้ายบางๆ ที่เราหลุดออกจากมันได้ อย่างไม่ต้องพยายามแม้แต่น้อย ขอให้ทุกวันที่ยังหายใจ เป็นการเดินออกจากกรงของความหลง ทีละก้าว ทีละเส้น ทีละลมหายใจ และวันหนึ่ง แม้ไม่มีเสียงระฆัง ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีใครเห็น แต่คุณจะรู้เองว่า คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว คุณกำลังเป็นอิสระ อย่างแท้จริง